หนูน้อยยอดนักสืบ ตอนที่หนึ่ง นักสืบจิ๋วกำลังนั่งเล่นอยู่หลังบ้านกับกะทิสุนัขคู่ใจ
เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ เก่งมากเลยกะทิ เราเจอลายแทงสมบัติ ถ้างั้นเราออกเดินทางไปตามล่าหาสมบัติกันดีกว่า น้องๆก็ไปด้วยกันนะครับ เอ๊ะ แย่แล้ว เรากำลังหลงป่า ทำยังไงดี เหตุผลเชิงตรรกะ คือการใช้เหตุผล กฎ กฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ไขปัญหาค่ะ นักเรียนลองใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา ช่วยนักสืบจิ๋วดูสิคะ นักเรียนลองพิจารณาแผนที่ช่วยนักสืบจิ๋วดูสิคะ ลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปหาถ้ำ โดยจุดที่เชื่อมต่อกันได้จะมีเฉพาะ ทุ่งหญ้า ดิน ถนนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หาทางไปถ้ำได้ถูกหรือเปล่า นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราลากเส้นไปถ้ำนั้น จะไม่ได้มีเพียงหนึ่งเส้นทาง จะมีหลายเส้นทาง ดังนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการแก้ไขปัญหาของเราค่ะ ว้าว ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงถ้ำแล้วครับน้องๆ น้องๆ ลองพิจารณาภาพหินดูนะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถแบ่งเป็นภาพย่อยๆ ได้สามชุด ซึ่งแต่ละชุดจะประกอบไปด้วยภาพที่เหมือนกันสองภาพ ได้แก่ ชุดภาพที่สองและชุดภาพที่สามนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ภาพที่หายไปในชุดภาพที่หนึ่งควรเป็นภาพที่เหมือนกับรูปภาพแรก เก่งมากเลยครับน้องๆ น้องๆ จะเห็นว่าเราสามารถนำเหตุผลเชิงตรรกะมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ครับ ว้าว สมบัติที่เราตามหา นั่นก็คือรถของคุณปู่นั่นเอง